ได้มอบหมายให้ท่านรองนายกทั้งสองท่าน และท่านประธานสภาเดินทางมาแทนท่านนะครับ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะครูทุกท่านนะครับด้าน หน้านะครับ เพื่อที่จะได้แนะนำให้ท่านผู้ปกครองได้รู้จักคุณครูในห้องของลูกหลานของท่านด้วยนะครับ
ขออนุญาตสักนิดหนึ่งอีกครับท่านผู้ปกครองนักเรียนที่เคารพตอนนี้ทางฝ่ายโรงเรียนอยากทราบความในใจให้คิดแล้วเนาะ5 นาทีบอกว่าควรหรือไม่ควรโครงการนี้โรงเรียนรับด้วยเกียรติยศว่าสิ่งที่ทำไปนี้ได้ผลประโยชน์ 100% แน่นอนถ้าไม่เชื่อมาร้องเรียนผอ.ทันทีครับหาเรื่องผอ.ได้รับรองโครงการนี้ไม่เสียเปล่าดังนั้นวันนี้จึงอยากจะทราบว่าใครเห็นสมควรหรือไม่สมควรจะได้เช็คดูว่าหรือใครเมื่อว่าสมควรไม่สมควรตรงหน้าสู่หน้าเห็นสมควรนะครับก็น่าจะเป็นนักประชาธิปไตยถ้าหากนะครับไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับยินดียินดีนะครับ โปรแกรมที่1คือ115 บาทโปรแกรมที่250แต่คิดดูให้ดีๆนะครับโปรแกรมที่115นี่ได้ค่าเสียชีวิตได้5ได้
ผู้อำนวยการนะครับ ครับท่านผู้ปกครองที่เคารพครับในช่วงนี้จะเข้าสู่มาปฏิบัติหน้าที่ ในการให้ความรู้ ในการเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้นะครับ ครับ ในเบื้องต้น ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษาท่าน คงจะเป็นท่านเรียบสุขล้นนะครับได้กรุณาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สังโฆ สังฆังนะมามิ
กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนได้ดำเนินการแบบ ให้เราเห็นเป็นรูปภาพนะครับแล้วก็แนะนำบุคลากร เดี๋ยวตัวจริงเสียงจริงนั้นนี้เดี๋ยวครูภัทรวุฒิคงจะได้แนะนำให้พบอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดี ทาง คุณครูมนตรีได้ให้การสนับสนุนในเรื่องของการถ่ายทำภาพแล้วก็ตัดต่อกัน ข้างหลังอาจจะมองไม่ชัดนะครับ
พวันรารื่นครับม.5/1 มี2ท่าน ประกอบด้วยคุณครูปณิตาชาลีครับ และคุณครูสุรพงษ์รัตนโคตรม.5/2 ที่ปรึกษานี้บอกว่าหล่อมาก ดูเอาเองครับ คุณครูมนตรีอบอุ่นครับ อยู่ตรงนี้เองนะฮะม.6 นะครับ 6/1 ก็มี2ท่านเช่นเดียวกันประดับประดาครับ นามสกุลยาวเหลือเกิน นะฮะ
บุพาวิทยา คณะครู ท่านผู้ปกครอง จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษา ให้มาร่วม ในการประชุม กับทางโรงเรียน ในวันนี้ เนื่องจากท่านนายกท่านติดราชการนะครับไป ประชุมที่อำเภอนะครับนอกจากนั้น ท่าน ผู้อำนวยการนะครับได้มอบหมาย ให้กับผมมาบรรยายพิเศษนะครับในเรื่องบทบาทหน้าที่ ความสำคัญของผู้ปกครองในการส่งเสริมให้การศึกษากับบุตรหลาน นะครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับอยู่ๆแล้ว มี งานให้ทำนะครับโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนก็รู้สึกหวาดหวาดเหมือนกันนะครับ นะครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทั้งหลาย มีคำพูดคำหนึ่งนะครับ ท่านผู้ปกครองที่เคารพครับการศึกษานั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอื้อ อำนวยในการศึกษา แต่ณปัจจุบันนี้ ด้านการศึกษาได้พัฒนา ไป อย่างก้าวไกลนะครับ คิดนะครับ คำพังเพยที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้นว่า รากฐานของตึกนั้นก็คือก้อนอิฐน้อยๆนะครับ ที่มาก่อตัว ให้เป็นฐานของตึก จะทำการงานใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการศึกษาแล้วนะครับก็คงจะไปไม่รอด จริงอยู่นะครับ
ขจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกไปจากสังคมเราให้ลูกหลานของเรามีอนาคตเป็นคนดีใช่ไหมครับจบปริญญาตรีไม่ว่าที่กรุงเทพที่เมืองนอกเงินเดือนเท่ากัน สนามตอนนี้มันอยู่ที่ความตั้งใจของคุณครูทุกฝ่ายจากตั้งแต่รองและหัวหน้าส่วนทุกไปเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เรียนเล็ดลอดออกไปมีสิ่งที่ผมถือว่า ลูกหลานของท่านที่มาเรียนกับผมที่นี่เหมือนลูกผมผมจะเป็นห่วงใยถามทุกสุขเขาทุกวันตอนเช้าผมและคณะจะไปนี่คือความห่วงหา อาทรมีความรักผูกพันต่อกันระหว่างลูกศิษย์กับครูเอาละครับผมขอขอบคุณในความร่วมมืออันที่สอง ผอ.ปีนี้การทำงานมันก็มีปัญหานะครับว่าหนึ่ง โรงเรียนให้แต่งกายอย่างไรเราจะมีคุณครูมาบอกโรงเรียน มาแถวอย่างไรมีการสวดมนต์ไหมมีมาแถวเท่าไหร่เลิกเท่าไหร่มีคุณครูมาบอกจะแบ่งส่วนเดี๋ยวพิธีกรจะแบ่งล็อกมาให้แล้วเวลาการมาเรียนต้องลงทุนว่ามีเก็บค่าอะไรเพิ่มเติมไหมก็จะมีทุกฝ่ายมาบอกให้เราเข้าใจถ้าท่านไม่เข้าใจสงสัยถามเลยให้มันเคลียร์ให้โปร่งใสไม่ต้องไม่เข้าใจว่าคุณครูเอาเงินไปซื้อสิ่งอย่างอื่นเอาเงินไปซื้อเบียร์เอาซื้ออะไรไม่ใช่ครับเราจะต้องให้โปร่งใสว่าถ้าไม่เห็นสมมาควรท่านเท่านั้นคือผู้ที่ควบคุมดูแลโรงเรียนให้โรงเรียนเราก้าวหน้าถ้าท่านไม่ช่วยดูแลเราครับ พวกผมก็สบายนะครับเพราะว่าต้องมีกระจกส่องเงาเพื่อให้ลูกหลานรักลูกหลาน อย่าทิ้งนะครับดังนั้นวันนี้ว่า ค่ารถเราจะเอายังไงเนาะเพราะว่ารัฐบาลให้เรียนฟรีแต่ไม่ให้ค่ารถค่าอาหารเลยเนาะแปลกตอนนี้ใจที่พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กคิดเพราะว่าถือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนั้นเป็นคนที่จบปริญญาชีวิตไม่จบจากถ้าสงสัย บอกเลยตรงนี้เราจะได้แก้ไขอย่าให้จัดการศึกษาแล้วศูนย์เปล่าทางการศึกษาไม่ให้พวกเรามาเลยคุณได้ยินแต่บางคนไม่กล้าพูดพอออกจบออกไปก็เขาเรียกพูดนินทานะเข้าภาษาว่าการนินทากาเลเหมือนเพดานไม่ชอบช้ำเหมือนเอามีดมากรีด แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคินมนุษย์เดินดินเหยินจะสิ้นคนนินทาดังนั้นเราทำใจได้บอกว่าบอกมาเลยบอกมาเลยคุณครูที่นี่ทุกฝ่ายทุกคนล้วนแต่รักลูกหลานของเราเหมือนลูกสิ่งใดที่ลูกทำไม่ถูกคุณครูสนใจจะบอกเฉยๆไม่ฟังก็จะด่าด่าจะได้จะทำไงจะบอกระเบียบการลงโทษว่าเราทำอย่างไรบ้างเพื่อช่วยกันหล่อหลอมปลูกฝังให้ผู้เรียนได้เป็นคนดีมีปัญญา มีความรู้มีความสุขไม่ต้องไปเสียเปรียบเขาดังนั้น
โรง บวกกับกชดอีก1โรงเป็น11โรงท่านดูแลโรงนั้นด้วย ก็ห้องท่านแล้วก็จะเปลี่ยนปรับปรุงห้องประชุม เป็นไม้แผ่นใหญ่ๆที่เป็นไม้ที่ตายซากไม่เกิดประโยชน์กีทาวฮาวตาเดิมเตรียนะ แต่เราจะเลิกก็ต้องเลยเดิมเตรียเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะได้ทนไม้พันชาติที่ไรจ้องโนเกิดพันชาติจนเงาเราเดินไปทุกห้องเนี่ยนะวิชาการขับเคลื่อนทุกห้อง ติดอินเทอร์เน็ต คือเดินสายพร้อมเลยลูกหลานเรานี่มีโน้ตบุ๊ก วางได้เสียบแจ็คปั๊บเล่นได้เลยโน้ตบุ๊กเปิดอินเทอร์เน็ตเป็นหนังสือเล่มใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้ท่านสยามเราทำแล้วนะ ไม่อายเรียนในกรุงเทพแล้วนะครับ แกอ่านปรับปูนอ่ะก็ตั้งที่จะปูนเนี่ย3-4ถ้าปูนบาทได้ก็ต้องเบิกอ่านแล้วเนี่ยจนบาทนี้ก็กดอยู่อ้าวตอนนี้ถ้าโทษนะถ้ามีความสามารถก็เชิญได้เลย แต่โรงเรียนบริการให้โรงเรียนมีคอม อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดใคร อยากสืบค้นอื่นๆในห้องเชิญ นอกจากคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ยังติดตั้งโทรทัศน์ นะเรื่องของการสื่อการเรียนไกลกังวลเรียนได้ทุกเนื้อหาสาระ นะวิชาการบวกกับสารสนเทศ ก็ช่วยกันติดตั้งเดินสายไฟและการก็เดินทุกจุด นะเดี๋ยวเดินมีโอกาสเดินชมดูได้เดินทุกห้องพอเดินไปสุดอาคารหนึ่งตอนนี้ห้องคอมพิวเตอร์ วันเสาร์นี้ นักเรียนนัดหมายครูวัฒนาวุฒิเป็นหัวหน้าในการควบคุมดูแล รับผิดชอบ ก็จะ ดำเนินการทาสีละ ทาสีคอมพิวเตอร์ทากั้นห้อง นะครูมนตรีก็ดีไซน์เรียบร้อย ไม่เกิน2 อาทิตย์เดี๋ยวกลับมาดู แล้วคอมพิวเตอร์ใช้ได้เกือบ 100% คือพูดง่ายๆว่าต้องเห็นใจคือก่อนหน้านี้ครูเก่าๆเราเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่ยุคท่านผอ.จะมาที่ยุคก่อนที่จะมา คือคอมขาดการดูแลคือครูเราขาด ครูคอมพิวเตอร์ไม่มีเด็กมาเรียนทีนี่เปิดใต้ลิ้นชักเปิดใต้ในเคสเนี่ยเจอแต่ลูกไอ้ซองลูกอมซองขนมป้องตัว2-3 หมื่น พังหมดจะได้ครูมนตรีและทีมงานเข้ามาซ่อมมารื้อใหม่เดินระบบใหม่ อยากเรียนทำเว็บเพจเว็บไซต์ก็ทำเว็บแห้ง ให้เด็กได้เรียนได้ใช้ แล้ววันนี้เสียดายถามท่านไปก่อนผมกำลังจะพูดเลยจดไว้อยู่ก็จะพูดช่วยจะจีบผ่านทางไมค์ให้ผู้ปกครองช่วยจีบด้วย ก็คือวันนี้นโยบายของกระทรวงมหาดไทยเทงบประมาณให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกทั่วประเทศ ให้โรงเรียนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่บริการของเขาเนี่ย
บัง
สนับสนุนงบประมาณมามากกว่าทุกครั้ง
แบบนั่งเก้าอี้ไม่ได้อะครับมันคนละระดับ
ที่เคยมี วันนี้โรงเรียนเนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญ มันมีหลายเรื่องเราก็อยากได้มันมีงบอยากได้แต่เรามองว่าเราอยากได้คอมพิวเตอร์ ทำเรื่องไปขอคอมพิวเตอร์ รวมๆ20 กว่าเครื่อง รวมถึงอุปกรณ์ดนตรีอย่างมีดุริยางค์วันนี้เรามีครูดุริยางค์ดนตรีที่มีฝีมือ เรื่องการแสดงตอนนี้นะร้องรำทำเพลงดีดสีตีเป่าเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าท่านไม่ย้ายไปบรรจุก่อนเนี่ยสนุกแน่เช่นเดียวกับ